ว่าอย่างสมุง
แมนสบายสบาย
อืม
คิดอย่างมากมาย
เออก็
อืม
เที่ยงนี่ทานเนื้อ
แมน
เที่ยวใจบอกว่าจะ
สบายสบาย
สมุงแบบสบาย
อืม ดูแลกันไป
อืมดูกันไป
<laughs>
เออเตือนมันเป็นคู่กรรมคู่เวรกัน
กำกูเว้น
ให้ดีที่ให้อภัยกันไป
กำกำกำ
มันมีเจ้ามันเป็นห้องคู่กรรมคู่เวรมีให้มีดีมีทุกข์มีทุกข์ทุกข์มีโศกเราอยู่ด้วยกันนี่นะ
กำแท้ๆเลย เขาสั่งมาด้วยเนาะ
เนี่ย ได้
สั่งมาอย่างนี้
แต่ลบมาให้เยอะ บางครั้งมันจะอยู่ได้บางครั้งมันก็จะอยู่นะ อยู่ด้วยกันไป
ไหว้พระไหว้พระ
ถ้าที่อ่านเลย
ทำงามงามเนาะวัดเนี่ย เริ่มสวยงามแหละ
ถ้าจะ
เริ่มสวยงาม เรามีทำ
เพื่อนั้นนะ
วัดหลวงพ่อก่อน
เออ ตลอดไปตลอดไปเด้อ
ได้ จ้ะ เงินตะกร้า <laughs> จะเลื่อนหมดแล้วเนาะ สวยงามเลยค่ะ หลวงพ่อก็จำได้แล้วนะ <laughs> สี่ห้าปี <laughs> สวยงามนะคะสวยงามเห็นปะ เฮ้ยเพิ่นทำสวยจังเลย อืม สวยงามตามท้องแห้งละ เมื่อกี้น้ำเต็มแล้วโอ้โห แห้งหมดละ ดูรถมั่ง สวยสวยนี่เห็นไหม สวยจังเลยทำบุญนะคะมาทำบุญวันเกิดพี่เขาเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว นะคะนี่เห็นนะสวยงามนะ สวยงามสวยงาม นี่เจดีนะคะเจดีนะคะ นี่นี่นี่พอเห็นปะ โอเคเด้อโอเค สวยงาม